ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนหนึ่งที่ยังต้องการที่จะมีความรัก มีคู่รัก มีคนรักแล้วเราก็ แต่ดันไปโดนเขาทักมาว่าดวงแบบนี้คือคนที่อาภัพรัก แล้วอย่างนี้จะทำยังไง มาหมอวังจะเล่าให้ฟัง การอาภัพรักเนี่ยจริงๆแล้วสามารถแก้ไขได้นะ คือหนึ่งอาจจะเริ่มแก้ที่ตัวเราเองก่อนว่าไอ้ความอาภัพรักตรงนี้ของเราเนี่ยมันมาจากด้วยอุปนิสัยความคิดการตัดสินใจของตัวเราเองหรือเปล่า อย่างที่สองก็คือเมื่อเรารู้ว่ามันมีดวงอาภัพรักคำว่าอาภัพรักไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนรักไม่มีคู่รักหรือไม่ได้แต่งงานเสมอไปนะแต่คำว่าอาภัพรักในที่นี้อาจจะหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีคู่ที่เป็นคู่รักมือสองเช่นเป็นคนที่เลิกลาหย่าร้างเป็นม่ายมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้สองอาจจะหมายถึงคนที่ต้องมีความรักที่อาจจะต้องไปเป็นรักซ้อนคนอื่นเขาซึ่งอันนี้คุณเลือกได้นะถ้ามันไม่ถูกต้องอันนี้บอกเลยว่าไม่แนะนำอย่างที่สามความรักของคนอาภัพหมายถึงการได้รักหรือว่าการ